เวลาสงกรานต์นี้ถือว่าเต็มเลยแหละ คนมาเล่นอยู่ในห้างแถวนี้เนาะ ไปเดินทางทุกคน หุบแค่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเอาไม้เนาะเฮ็ดแควนี่ บอน เพิ่นปั้นหุ่นเฟืองใหญ่เนาะทุกคนเนาะ และ ทางพี่ สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับค่อยบ่าวเต๋าบ่าวคำม่วน เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยจะ ข้ามเซไปฟาก แขวงสะหวันนะเขตเนาะค่อยจะไปเบิ่ง งานพระเจ้าปั้นหุ่นเฟืองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปติดตามน้องกันเนาะค่อยจะข้ามจากหนองบกไปเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะแล้วก็เลาะแคมเซลงไปแล้วก็จะไปฮอด งาน หุ่นเฟืองเนาะทุกคนเนาะ อยู่ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเดี๋ยวไปติดตามน้องกันเนาะว่าจะเป็นจังไดไปกันเลย เดี๋ยวเข้าเติมน้ำมันก่อนเนาะทุกคนเนาะ เติมน้ำมันเต็มถังแล้ววันนี้ เดินทางไปกันต่อเนาะ ตอนนี้ก็กำลังออกจาก บ้านหนองบก ทางหน้านี่ก็จะมีทางโค้งเนาะทางโค้งก็จะมี ทางแดงทางเบื้องซ้ายนี้ลงไปบ้านเชียงดีเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยอ๋อ เข้านาแซงอยู่ทางทุ่งบ้านหาดเชียงดีเนาะทุกคนเนาะ เขียวข้างอีนี้นะเพิ่นนี่ ทางพี่ก็ ถือว่าเต็มทุ่งเลยเนาะ นี่ก็จะแม่นนา แซงทางทุ่งเชียงดีเนาะทุกคนเนาะ น้ำนาแซงนี่ก็จะแม่นน้ำเซบังไฟเนาะ อ๋อ บรรยากาศ มื้อนี้ก็ ถือว่าเย็นเนาะ ลมก็แห้งเกินไปเนาะทุกคนเนาะ งานหลังนี้ทุกคน ถือว่างามเนาะ ตอนนี้ค่อยกลับมาฮอด บ้านเชียงดีเนาะทุกคนเนาะ กำลังจะไป ลง บักเนาะทุกคนเนาะเพื่อจะข้ามแม่น้ำเสียบังไฟไปฝั่งเมืองไซบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวจังน้อยจะ ลงไปบักเนาะทุกคนเนาะนี่ ทางทางหน้าค่อยจะมี ทางลงไปบักเนาะเพื่อจะข้ามไปเมืองไซบุรีทุกคน เส้นทางนี้ก็แม่น ลงบักไปเพื่อจะข้ามไปเมืองไซบุรีเนาะทุกคนเนาะ อยู่จุดนี้ก็จะแม่น หาดบ้าน เชียงดี เวลาฮอดสงกรานต์นี้ถือว่าคนหลายทุกคนหาดนี้ หาดดังหาดเก่าหาดแก่ในตำนานเนาะ หาดดังบ้านเชียงดีทุกคน พี่ นี่จะมีตู้ บอน นั่งเล่นนั่งกินเนาะถ้า ฮอตช่วงสงกรานต์นี้ถือว่า คนมาเที่ยวหลายทุกคนเนาะ อยู่ในจุดนี้ บักเพิ่นข้ามไปแล้วเนาะแต่ว่า บักเพิ่นออกไปแล้วแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวมาเอารถใหญ่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในหาดบ้านเชียงดีเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีเนาะ เดี๋ยวเดินทางข้ามไปเมืองไซบุรีนำกันเนาะทุกคนเนาะ ผู้ทุกคน หาดทรายฝั่งนั้น ถือว่าข้างเนาะเวลาสงกรานต์นี้ถือว่าเต็มเลยแหละคนมาเล่นอยู่ในห้างแถวนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นบัก เพื่อจะข้ามแม่น้ำเซบังไฟไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศเนาะ เฮ้ย อึบ อึบ โอ้ ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นบักเนาะทุกคน เพื่อจะข้าม ไปเมืองไซบุรี แม่น้ำเซบังไฟเนาะทุกคนเนาะ ทาง ภาคพีก็จะแม่นบ้านหาดเชียงดีเนาะ บ้านดัง บ้าน ช่วงสงกรานต์จะมีคนมาเล่นอยู่บ้านหาดเชียงดีนี่หลายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าจะมีหาดอยู่ในแคมแม่น้ำเซบังไฟ และก็ทางฝั่งสะหวันนะเขตบ่ฮู้ว่า เป็นบ้านหยังเนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็ลืมแล้ว ข้อยเคยไปเล่นอยู่ฝั่งสะหวันนะเขตอยู่ทางพีเทื่อนึงเนาะหมู่พาไปกิน ป่าเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ แม่น้ำเซบังไฟเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ทางพี่ก็จะมี ตูบน้อยๆเนาะไว้กิน เวลาช่วงสงกรานต์จะมามีคนมาเล่นหลายแถวนี้ทุกคน เพราะว่าเป็นหาด ที่มีชื่อเสียงเนาะใน บ้านเชียงดีเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ทางไหนวะเพิ่นสิให้ขึ้นเนาะ นี่ก็จะแม่นทางขึ้นเนาะทุกคนเนาะ เอา ถือว่าค่อยไปผิดทางเนาะซะ <laughs> เมื่อกี้นี้ค่อยเอาอวยโลดเนาะทุกคนเนาะ ก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่อาอากาศดีเนาะทุกคนเนาะกำลังจะขึ้นบักไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้รถใหญ่ขึ้นไปก่อนเนาะทุกคน ทางนี้ก็เป็นขี้ทรายเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าจะเอาเฟืองมาถมเพื่อให้มันขึ้นสบายเนาะเท่าไหร่สิบพันเนาะทุกคนเนาะไปเดินทางทุกคน โอ้เพิ่นจะเอาเฟืองมาใส่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นเพื่อขึ้นเนาะขึ้นโนนโนนสูงเนาะอ๋อทางพี่กัน มีสวนหลายทุกคนโอ้สวนมักสาลีเพิ่นเนาะตอนนี้เขาก็อยู่บ้านแก้งโพสีเนาะทุกคนเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยเนาะอ๋อโทษทุ่งนาแซงของชาวบ้านเมืองไซบุรีเนาะทุกคนเนาะถือว่าส่วนหลายเฮ็ดนาแซงเกือบทั้งหมดเนาะถือว่านาแซงแถวนี้หลายอีหลีทุกคนเลยนาแซงทางฝั่งสวรรค์เนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลยวิวบรรยากาศนาแซงเนาะทุกคนเนาะถือว่าสวยงามขนาดทุกคนอ๋อแต่ว่าตัดมาทางแดงเนาะทุกคนเนาะก็จะมีขี้ฝุ่นเนาะตอนนี้ค่อยฮอดบ้านดงพร้าวเลยเนาะทุกคนเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตนี่จะมีป้ายบอกบ้านเนาะแล้วก็เมืองแล้วก็แขวงเนาะอ๋อทุกคนทางพี่ก็มีเขาเจ้าอัดเฟืองไว้เนาะทุกคนเนาะไว้ให้งัวหรือว่าอาจจะส่งขายไปทางอื่นก็ได้ได้เนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเนาะทุกคนเนาะยังหลายกิโลอยู่เพื่อจะไปฮอดเมืองไซบุรีตัวเมืองทางในพุ่นเนาะ โรงเรียนประถมเพิ่นกำลังสร้างใหม่ทุกคน ทางนี้จะแม่นบ้านดงพร้าวเนาะ เดี๋ยวเดินทาง <coughs> คอก็แหบแล้วทุกคน เดี๋ยวเดินทางไปบ้านนาวใต้เนาะบัดนี้ต่อไปบ้านต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปติดตามแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรการเดินทางเพื่อไปเบิ่งงานปั้นหุ่นเฟืองยักษ์เนาะทุกคนเนาะ อยู่ในตัวเมืองไซบุรีเนาะทุกคน ตอนนี้เขาก็ฮอดบ้านนาวใต้แล้วเนาะทุกคนเนาะ บ้านนี้ก็ค่อยมาเมื่อบุญบั้งไฟเล็กทุกคน ถือว่าค่าอีหลีทุกคนเลย ระหว่างนี้เนาะนี่ค่อยสิให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เอาพี่ทุกคนนะ แถวนี้แหละ ว่างจุดบั้งไฟเล็กทุกคน ถือว่าคักมามือบุญบั้งไฟมื้อนะ มามื้อนี้ก็โอ้คิดฮอดมื้อนั้นเลยทุกคน คนก็หลายเนาะนี่ ทางพี่ก็จะแม่นวัดบ้านนาวใต้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่เนาะเดินเพิ่นนี่ อยู่ในนี้เพิ่นมีงานทุกคน บ่ฮู้ว่างานหยังเนาะ ตอนนี้ค่อยกายบ้านนาวใต้แล้วก็กายบ้านนาวเหนือแล้วเนาะทุกคนเนาะ ยังอีกไกลเนาะทุกคนเนาะ โอ้ตลาดนัดเพิ่นเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดเนาะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเนาะ อันนี้ก็จะแม่นโรงเรียนนาวเหนือเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน ตอนนี้ค่อยใกล้จะฮอดตัวเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทางเข้าตัวเมืองนี่ก็เป็นทางอย่างเนาะ แต่ว่าเส้นทางมานี่ถือว่าขี้ฝุ่นหลายขนาดทุกคนเลย นี่ทุกคนบรรยากาศเส้นทางเข้าไปในเมืองไซบุรีเนาะ เข้าไปทางในจะแม่นตัวเมืองเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าอ่าบ่แม่นตัวเมืองใหญ่ปานใดเนาะ เพราะว่าเบิ่งจากเฮือนแต่ละหลังนี่ก็ห้างเดียวเนาะทุกคนเนาะ องค์หมอเมืองไซบุรีบ่ฮู้ว่าตลาดที่เขาเจ้าจัด จัดงานปั้นหุ่นเฟืองนั้นอยู่แถวใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็จะเลาะหาก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเลาะเส้นทาง เส้นทางนี้ก็อาจจะแม่นเลขที่สิบสามเนาะทุกคนเนาะ เลาะเส้นทางลงไปทางใต้เนาะ แล้วค่อยจะกลับขึ้นไปทางเทิงทุกคนเลย ร้านค้าก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ ทางพี่ก็จะมีหยังวะทุกคนนี่ เนี่ยก็อุบคำทุกคน สำนักงานเมืองปกครอง สำนักงานปกครองเมืองไซบุรีทุกคน หากก็เคยมาเห็นทุกคน บ่ได้เลาะมาไกลปานนี้เนาะ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้ค่อยจะ <coughs> ขับ ขับรถขึ้นไปทางเหนือเนาะทุกคนเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งทางเหนือ ว่าสิเป็นจั่งใด ตัวเมืองไซบุรีทุกคน ก็บ่แม่นตัวเมืองใหญ่ปานใดเนาะ เพราะว่าเฮือนผู้คนก็ห้างเดียวเนาะทุกคนเนาะ ตึกสองสามชั้นก็บ่หลาย บางทีอาจจะบ่มีเลยเนาะ ถ้าว่าแม่นเฮือนคนอยู่ไกลเนาะ และก็บ่แม่นจุดสุมที่ผู้คนหลายเนาะ อยู่ในตัวเมืองไซบุรีนี่ ร้านค้าก็บ่บ่ได้หลายร้านปานใดเนาะ อยู่ทางหน้าไกลๆจะมี น่าจะแม่นบ่อนเพิ่นปั้นหุ่นเฟืองเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ ก็ถือบ่แม่นตัวเมืองที่ใหญ่ปานใดเนาะทุกคนเนาะ เมืองไซบุรีนี่ นี่ทุกคน ค่อยมาฮอดแล้วเนาะ อยู่ตลาดเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน ที่ปั้นหุ่นเฟืองใหญ่เนาะทุกคนเนาะ ปีที่สามมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ทุกคน บ่อนเพิ่นปั้นหุ่นเฟืองใหญ่เนาะทุกคนเนาะ อ๋อ เขาควายเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในนี้ก็แม่นตลาดเนาะทุกคนเนาะ อาหารก็หลาย ตัวนี้แม่นเพิ่นปั้นรูปควายเนาะทุกคน ปากมันก็ได้ ปากก็ถือว่าใหญ่เนาะ ปากควาย และจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้พี่รูปแค่เนาะทุกคนเนาะ เป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งถือว่าคักเลยแหละทุกคนเนาะ เพิ่นเอาไม้เนาะเฮ็ดแควนี่ แควแค่เนาะทุกคนเนาะ มีรูปควายแล้วก็รูปแค่ และทางพี่ก็จะมี <coughs> รูปกองเนาะทุกคนเนาะ กองใหญ่เนาะ แล้วก็ทางหลังก็จะมีรูปป่าเนาะทุกคน ป่านี่ก็แม่นบ้านกลางป่าเนาะ เพิ่นเฮ็ดก็บ้านกลางป่าก็แสดงว่ามีป่าหลายเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยปั้นหุ่นเฟืองมาเป็นป่าใหญ่เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าคักทุกคน ฮูรูปปั้นเฟืองที่เพิ่นปั้นเนาะก็ถือว่าใหญ่คักเป็นจุดดึงดูดผู้คนมาเที่ยวในงานเนาะทุกคนเนาะก็คือตลาดเพิ่นเปิดเนาะ นี่ทุกคน ข้างล่างก็จะแม่นโอเคเนาะทุกคนเนาะ ลมมันนี่ก็ถือว่าแห้งทุกคนเลย หุ่นเฟืองเพิ่นก็จะมีอยู่สี่อันเนาะทุกคนเนาะ มีอยู่ควายแค่แล้วก็กล่องใหญ่แล้วก็ทางล่างจะมีป่าเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ไปวันนี้ทุกคนเดินทางกลับเนาะ บ่เห็นผู้สาวปานใดเนาะทุกคนเนาะบ่มีผู้สาวผู้สาวไปเล่นเนาะก็เลยบ่ได้ยอกเนาะทุกคนเนาะเพราะถ้าพบผู้สาวนี่คือสิคักแหละทุกคนเลยเอาเนาะทุกคนข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนขอขอบใจที่รับชมเนาะคลิปนี้ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะเวลาลงขอขอบใจเนาะ